You are innocent.
โอ้อะไรของกูเนี่ยไอ้เหี้ย อยากเป็นผีวะไอ้เหี้ย กูเป็นอะไรเนี่ย ผู้พิทักษ์ ผู้พิทักษ์คือตัวอะไรวะผู้พิทักษ์ อ๋อเหรอ
ฮัลโหล test 1 2 3 มีใครได้ยินไหม
ฮัลโหลรหัสข้างในคือรหัสอะไรอะครับผมอยู่
ปรับภาพมันแหลกแหลก
แป๊บนึงเดี๋ยวดูให้
ข้างนอกฮะ
ปรับภาพสูง
แป๊บนึงเดี๋ยวดูให้
ดูให้หน่อยฮะผม
เอ้ยจริงจะ
หนูอาจจะดำ
อ๋อเหรออ๋อเหรอได้ยินป่ะอ๋อเหรอ
ไม่เป็นไร
อ๋อเหรอได้ยินกูป่ะอ๋อเหรออ๋อเหรอ
จินจุ้งกด ultimate พูดนะแล้วก็ไปทำ
อ๋อเหรอ
quest จินจุ้งเป็นปะเนี่ย
อ๋อเหรอทำไงอ่ะอ๋อเหรอร้านค้า
มาจินจุ้งไปกับเลนมามานี่มา
เฮ้ยกูได้ปืน
จินจุ้ง
เอ้ยอ๋ออันนี้อะไรเนี่ย
จินจุ้งเห็นเงาคนสีฟ้าๆไหม
ว้าย
อ่ะไว้ทำ quest
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอ้ยอะไรไม่เสียงกูว่าอะไร
ไอ้มาร์คเป็นผีไอ้มาร์คเป็นผี
ดีนดีนดีน
ไม่มึงทำภารกิจแล้วต้องมาซื้อของ
ทำภารกิจทำ
คือปลาเหี้ยอะไรอ่ะ
quest
ฮัลโหลรหัสตรงนี้ดูยังไงวะเพื่อนรหัสตรงนี้ดูยังไงอะ
อันนี้อะไรอ่ะ
8811 8811
ไปดูต้องดูมุม
กูไปกดปลาเหี้ยอะไรวะเนี่ยซ่อมรูปภาพ ทำไงวะเขาดู
สวัสดีก็
ทำ quest นะทำ
เออ
quest นะ
ทำไงวะเนี่ย
ช่วยกันทำ quest ช่วยกันทำ quest
ซ่อมไงอ่ะไอ้เหี้ยซ่อมไม่เป็นว่ะ อันนี้อยู่ส่วนไหนเนี่ย โอ้ซ่อมยากซ่อมเย็นว่ะ มันซ่อมไงวะเนี่ย
ไหนต้องลากให้มันเป็นสี่เหลี่ยมอะ
คิดภาพไม่ออกว้าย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  เออ เออ เฮ้ยหูกู หู อะไรอ่ะ ลูกตา ไม่เอาไม่เอา เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยวามกูไปไรสัตว์ เฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอเดวโดนแล้วกูได้ยินเสียงมันอ้ว
เฮ้ยเหี้ย กูยังอยู่กูยังอยู่
ไอ้เหี้ยเดียวไม่ได้เป็นนะไอ้เดียวไม่ได้เป็นร้อยแล้ว
กูโดน
อ้วอ้ว
ใช่เหรอ
เหี้ยอะไรอ่ะ
เป็นหรือเปล่าจินจุ้ง
อันนี้อะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นหนูยังไม่รู้เลย
รหัสอะไรอ่ะ
เอางี้ดีกว่าเมื่อกี้จินจุ้งแบบมีอะไรเข้าตาแบบปุ๊บไหมแบบแสบตาป่ะเมื่อกี้
ไม่ทำ quest ไม่ฟัง นะพี่จุ้งทำ quest แล้วก็เอาไปซื้อของ
อ๋อโอเคแล้วจินจุ้งอยู่กับ
เฮ้ยฟังกูไอ้อารันมันไม่ใช่แล้วเว้ย
ฮะ
กูสงสัยเฮียมาร์กจัด
กูโดนผีดึงไปไอ้เหี้ยคืออะไรวะ
อะไรนะพี่เทล
พี่โดนผีดึงไป
ไม่มันไม่ได้ดึงแต่ว่ามันจะเป็นตอนกลางคืนมันจะวาร์ป
เฮ้ยบอสยังอยู่ปะบอส
เฮ้ยต้องทำอะไรบ้างไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยบอสยังอยู่ปะวะ เฮ้ย
จินจุ้งมีของไหมแบบมี
ได้ยินกูไหม
ฮัลโหลมากดตรงนี้หน่อยดิมากดตรงนี้ด้วยกันหน่อยมากดตรงนี้หน่อย
แบบแบตไฟฉายไหม
ก็บอสช็อกไปแล้วมั้ง
ไปตรงร้านค้ามาร้านค้ามา
เฮ้ยได้ยินกูไหมเนี่ย
เอ้ยมากดตรงนี้หน่อยดิ
ได้ยินบอสได้ยิน
รอก่อน
ต้องทำอะไรเดี๋ยวทำไม่เป็น
บอส บอสไม่เห็นตัวล่างๆสิ
มากดตรงนี้หน่อยเทว
กดตัวไหน
สีฟ้าบอส
ตามนี้หน่อยตามนี้ตามนี้ตามนี้กดพร้อมกูกดพร้อมกูมานี่มานี่ กดบอก1 2 3แล้วกดนะ 1 2ไปกดตรงนู้นไปตรงนู้นตรงนู้นนู้นนู้น
กด E กด E กด E หน่อย
ไหนวะ
เฮ้ย นับนะ1 2 3
คืออะไรวะ
สวย อ้าวโดนขัง
เฮ้ยพี่เจเราเฮียอะไรกูอะ
ไอ้กูโดนขังเอาออกหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยบอสกูว่าบอสไม่ใช่ละ
ไม่
เฮ้ยทำเฮียอะไรกูอะ
ไอเทลอยู่กับกูได้เทล
กูปรับจูนเสียงอะไรไม่รู้อะ
มึงฟัง
ทำอะไรเอ้ยสอนหน่อยดิแล้วไม่เป็น
พอมึงทำ quest เสร็จ ทำ quest เสร็จแล้วก็ไปซื้อของร้านค้าก่อน
ทำ quest แล้วซื้อของบอส
ตอนดูยังไงว่า quest ต้องอะไรบ้างอ่ะ
ที่จะมืด เดินเป็นตัว
เฮ้ยเราไปด้วยกันดิเราไปด้วยกันดิ กูเปิดไมค์เอา
แล้วผมจะบอกให้นะคือมันถ้าเกิดเรามีตังค์ซื้อของอ่ะมันให้ซื้ออะไรก็ได้ที่เอาตัว
ไปเอาโต้ได้วะ ว้าย เฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วยขอร้อง เฮ้ยผีมันเห็นกู เฮ้ยกูเห็นผีอยู่ด้านล่างผีอยู่ชั้นล่างเพื่อน ว้ายโอ้ยพี่สาว
อยู่ไหน
อะไรอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยรันกลัวอะไรสัตว์
ไม่
ไหนมึงอ่ะ
สงสัยจินจุ้งกับ
กูว่าไอเกลเป็น
โอ้ยไอ้จุ้ง
อารามเพราะว่าเมื่อกี้เรนอยู่ในห้องนี้3
กดตัว Q กดตัว Q กดตัว Q
คนและผีมันแปลงร่างตรงนี้
อะ ดี มีที่ได้ปะมีที่สแกนปะล่ะ
ไอเกลกดตัว
มีเปล่า
Q ค้างกดตัว
เช็ค
Q ค้างกดตัว
จินจุ้งพี่สงสัยจินจุ้ง
Q
เหี้ยใครมาฆ่ากูวะ
แต่คนในห้องอ่ะมีสองคนอ่ะคือแปลงร่างในห้องอ่ะ
ไออะไรมันโดนปิดปาก กูว่าไอ้เหี้ยมาร์ค
ไม่ใช่กูแล้วไอ้เหี้ยกูทำภารกิจตลอด
ถืออลานมาเมื่อกี้มีสอง
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่อะไรมันโดนปิดปาก
เรียบร้อยกูเป็นผู้สอบสวนเลยเนี่ย
ไม่แต่ผีอะมันแปลงร่างในห้องเลนเลยแต่ว่าในนั้นน่ะมีสามคนก่อนที่มัน
เฮ้ยอย่าลืม
ตัวอย่างเหี้ย
ทำภารกิจแล้วซื้อของนะ
มีเลนแล้วมีอลานแล้วก็มีจินจุ้งสามคนเนี้ย
อีเหี้ยเอ้ยนะ
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ละเอาตัวรอด
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่มีใครจับกันได้เลย
มัน ผีมันจงใจมันจะเอากูผีมันจะเอากูอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยมันจงใจเอากูไอ้เหี้ย
แต่ผีมันมีสองนะอย่าลืมผีมันมีสองนะผีมันมีสองนะ
มันจงใจเอากูไอ้เหี้ย
ไอ้มาร์ค
โอ้ยเหี้ยอย่างเหี้ยเลยแม่งเอากูไอ้สัส <coughs> อะไรอ่ะมันต้องทำไงเนี่ย อะไรมันเล่นช่ำไหมเหี้ย
โดนปิดปาก
แล้วถ้าพี่เป็นผู้พิทักษ์ต้องทำไงอ่ะน้อง
หรือว่าชักนมเป็นหรือเปล่า
เกลเพื่อนอยู่ไหนเกล
<coughs>
ไอ้มาร์คอยู่ไหนเพื่อนอ๋อ
โอ้บอกว่าวันใจกูจะวายตายเฮีย โอ้ดูไอ้จุ้งมันเล่นเดี๋ย โอ้
ฮัลโหลอยู่ไหน
มาร์ค ชักนมเป็นดิเพราะว่าเกลมันโดนตรงเนี้ย
ช้างนม
ไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็น
อุ้ยเป็นปะเนี่ย
บอส
ยังเล่นไม่เป็นเลยจะมาเป็นได้ยังไง
ผมว่าบอสเป็น
ไม่ได้เป็น
เป็นไม่คือ เรียนสงสัยอะเพราะว่าอูเกลมันโดนตรงนี้แล้วชักนมก็วิ่งมา
เฮ้ยใส่ความกูแล้วเดี๋ยวกูยิงแม่งเลยใส่ความแล้ว
จริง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 
เฮ้ยมาใส่ความกู
เป็นหรือเปล่า
เป็นดิเป็นยังเล่นไม่เป็นเลยเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยจินโจ้งอย่างเนียนเลยไอ้เหี้ย
อย่านะ
ไม่เกลโดนฆ่าแบบ
ใส่ความกูยิงนะ
โอ้ไม่อย่างดังอ่ะใบ
นี้
ใส่ความกูยิงนะ
พี่เกลอะ
ไอ้เหี้ยจินจุ้งไก่เหี้ยรันแม่งปิดเสียงตัวเองไอ้สัตว์เอ้ย แน่แวดจัด
ใส่ความกูยิงนะ
เป็นปะเนี่ย ไม่
ใส่ความกูยิงนะ
กู ว่าการเรียนเป็นแน่เลย
ไม่ใส่ความกู
โวยวายอ่ะ
ยิงแม่งเลยปะ
ไม่
ใส่ความกูไม่หยุดเลย
ใส่เลย
เพื่อนโดน
ใส่เลย
เอาดิยิงแม่งดีมัน
ใส่เลย
ต่อหน้าสองรอบแล้ว
ใส่ละใส่ความกูเป็นชัวร์
ไม่ได้เป็น
เอาไง มันใส่ความไม่หยุดเลยยิงดี
โอ้ยเหี้ย
ตอนเปิดตาม
เอา
บอสโดนเหี้ยอะไรลาซื้อไอ้สัตว์
หายแล้วเกลโดนตรงหน้าเลย
เนียนจัดเนียนจัด
อะไรอะมันเล่นเหี้ยอะไรกูโดนฆ่าอย่างเดียว เป็นผีมันต้องทำอะไรวะถึงจะแปลงร่างได้อะ มันดูผีมันต้องทำไงอะ
Decontamination ready.
อ๋อมันต้องรอตอนคืนเหรอ
ไม่กล้าอยู่ใกล้บอส
แหมไอ้จึ้งมันเนียนเลยนะไอ้จึ้งอ่ะ
Decontamination ready.
โอ้ยบอส อะไรเนี่ย บอสกูทำอะไรกับหมาเนี่ย โอ้โหโอ้โห ไอ้จึ้งมันเรียกคนหรือเปล่าเนี่ย
Decontamination ready.
<laughs> บอสกูโดนเหรอ
กลายเป็นปะเนี่ย
ไอ้บอสตาย
ก็มีจินจุ้งอลาน
เหลือใครบ้างเนี่ยตอนนี้เราเหลือ
โอ้
เป็นการเรียน
เฮ้ยกาเลนมันอยู่ฝั่งไหนเนี่ยกาเลนเนี่ย
จุ้งเราก็ใช่
กาเลนมันอยู่ฝั่งไหนเนี่ยมันพูดแต่ชื่อไม่เข้าผีเลยน่ะ
เป็นหรือเปล่า
ไม่ห้องนี้มีแต่งูพิษ
มันพูดไม่เข้าชื่อผีเลยเนี่ย อ๋อต้องหลบลูกตา
นะ
Decontamination ready.
ไม่กดตัวคิวดูกดตัวคิวดูว่าเหลือใคร
มันมั่วจัดเลยกาเลนอ่ะ โอ้ยไอ้อารามันเล็งกันอ่ะ
มาร์ซี่คิดว่าใครมาร์ซี่
Decontamination ready.
คิดว่ามึง
เนี่ยคิดว่าอารันเป็นหรือเปล่าเพราะว่าอันเนี้ยเริ่มมั่นใจแล้วถ้าเหลือแค่เนี้ยอารัน
แล้วไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นบ้างหรอ
ก็กูไม่เป็นไง
เราไม่ใช่พี่มาซี่เหรอพี่กาเลียน
มา ไม่คือตอนนั้นอะ
พี่มาซี่พี่มาซี่ปะเนี่ย
จินจุ้ง ฟังพี่นะในห้องนั้นอะตอนที่ผีมันแปลงร่างอะมี
โอ้
เอ้ยอารัน
พี่มีจินจุ้งแล้วมีอารัน
กู ว่าจินจุ้งกับการเรียนเป็นนะมึงเชื่อกูไหมดูเข้าข้างกันจัดเลยอะ
ไม่เป็นไม่อันนี้กำลังอธิบายอยู่ในความเป็นจริงอะ
ว่าตอนนี้เรียกพวกเอ้ย ไว้ก่อน
เข้าข้างกันจัดเลยเข้าข้างกันจัดเลยเนี่ย
โอ๊ยหนูขออยู่คนเดียวหนูกลัว
ไม่ใช่ ขออยู่คนเดียวเหมือนกัน
โอ้ยไอ้เหี้ย มีใครแปลงร่างไงวะ โอ้ยไอ้จุงเอาแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยมาร์คซี่มันเล่นเก่งเลยนะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมาร์คซี่มันเล่นเก่งจัด เฮ้ยมาร์คซี่มันเล่นเก่งไงวะ
Decontamination ready.
ดูมันจุกดิ ว่าดูมันจุกดิ ไอ้เหี้ยมาเสี่ยงผิวอ่ะ เว้ย เอาเหอะไอ้เหี้ยอารันเหอะ ไอ้เหี้ยมาซี่มันผิวยังวะ ไอ้เหี้ยมาซี่เล่นอย่างผิวอ่ะ วิ่งช้าพอดี
รู้แล้วเรียนรู้แล้วเรียนรู้แล้ว
ไอ้ยกูเห็นกันเลยมันรู้แล้วหลายรอบแล้ว
อาราน
มันรู้ทุกรอบเลย
จินจุ้ง
รู้ก็ยิงแล้วดีเอา
จินจุ้งไม่มีงงไม่มีงงแบบผีใช่ไหม
อารานเป็น อารานเป็นเพราะว่า อารันถามว่ามาร์ซี่อยู่ไหน
เฮ้ยตัดคนหนึ่งไหมกูว่าจินจุ้งเป็น
คือตอนนี้เรนคิดว่าอารานเว้ยเรนคิดว่าอารานเรนมั่นใจอาราน
แล้วไม่ได้คิดว่า
อืม
เพราะว่า
คนอื่นเป็น
ไม่เพราะอารันถามมาร์คอยู่ไหนอุ้ยเอา
โอ้เอากาเลนว่ากาเลน
เฮียกูไม่ได้เป็น
ว่ากาเลนเป็น
กูไม่ได้เป็น
เป็นเชื่อกูเชื่อกู
เจ๊จุกฟังนะมาร์คกับอารัน
<laughs>
นางงูพิษนางงูพิษ
เป็น
ไม่ได้เป็น
หนังงูพี่โอ้ยควาย
เนี่ย
แม่งจุกเก่งแต่สมองโง่
งูพิษ งูพิษ
ใช่กูว่าใช่
งูพิษ
แม่งจุกเก่ง
งูพิษ งูพิษงูพิษ
อารันเชื่ออารันเชื่อดิ
แล้วมาซี่มันจะชนะยังไงเนี่ย3-1เนี่ย
ตรงเวลากรีดเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูคิดไปแล้วมาร์คเป็น
<laughs>
โอ้โห มาร์ค
ไอ้เหี้ย
ใช่โอ้โห
มาร์คทำไมมาร์คไม่เชื่อ
โอ้
ไอ้
เรนอ่ะมาร์คโคตรโง่เลย
เหี้ย
ผีแม่งฆ่ากู
คือขนาดเรนบอกแล้วว่าเอา
ผีแม่งฆ่ากูคนแรกเลยสัตว์
ทำไมวะ
เราต้องช่วยกันสืบไว้คนที่เป็นมนุษย์อะเราต้องช่วยกันสืบอะแต่มนุษย์เรายัง
มัน
ต้องค่อยๆเรียนรู้ไม่คนเล่นไม่เป็น
เล่นเป็นกันไม่เยอะไง
เฮ้ยกูได้สนับกูได้
ไม่
เออเราต้องรอคนเล่น
สนับ แลปะ
มึงฟัง
เป็นเยอะ
เฮ้ยผมได้วิทยุ
กูคือ
อะไรอาจารย์
อ่ะ
มึงต้องทำมันต้องทำของเสร็จแล้วซื้อของ
บอส ก็ใครที่เป็นมนุษย์ก็คือรีบทำภารกิจอะแล้วรีบไปซื้อของเอาเฟสแรกอะ
ทำภารกิจแล้วก็ซื้อของใช่แล้วก็เอาของไว้เล่นตอนกลางคืนเก็ตป่ะ
ไปเย็ด
มันคือการเอาตัวรอด
เอ้ยเชิญมาลองดิเชิญมาลองดิ
โอ้ เอ้ยเกือบชนะแล้วนอยอ่ะ
เฮ้ยมึงดูตัวกูดิมึงดูตัวกูดิ
กาดิ
มึงดูตัวกูดิ
สนับอะนะเกม
โจ๊กเกอร์เมืองไทยไอ้สัตว์
จ็อกเกอร์
เฮ้ยไอเทลมันเป็นโจ๊กเกอร์ได้ไงวะ
เฮ้ยไอ้บ้องออกไปคนนึงอ่ะไอ้บ้องออกไปคนนึงอ่ะเอาใครเล่นมา
เชิญบ้องนี้ต้องให้เกลเชิญอ่ะเกลเชิญดิ
กูไม่มีเพื่อนเหรอ
ไม่ไอ้บ้องมันเล่นตาเดียวไม่เหรอ
ให้มันจะเล่นปะเจือนมาละ
ตาท้ายดิตาท้ายดิโอ้ตาท้าย
รอลั่นรอลั่นรอลั่นไปลั่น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 
ตอนเดินก็เดิน
กูเล่นยาว ตาเนี้ยขอรู้มือนะ
ไม่เอาแบบเมื่อกี้นะ
มันมีค่าสมองเลยนะเพื่อน
ไอเฮียมาร์กอะ คิดเยอะๆหน่อยเพื่อน
ไม่ฟังดิ มึงมันมีค่าสมองด้วย
ไอ้เหี้ยผีมึงฆ่ากูตั้งแต่เริ่มเกินไอ้เหี้ย เว้ย
กูเอาอีเจ๊กกันเลยอ่ะ ตอนแรกกู
แม่งรีบจัด โอ้กูเป็นผู้บริสุทธิ์ ไอ้เหี้ย ออดแอดออด Welcome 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 ไปเพื่อนอยู่ไหนกันอ่ะจุ้ง
ว้ายพี่เทวอ่ะเชื่อใจใครไม่ได้
ไอ้จุ้งแม่งฆ่าพี่
จุ้งต้องไปอยู่กับเลนเลย
ผิดไปแล้วรอบนี้ขอแก้ตัว รอบนี้ขอแก้ตัว
เฮ้ยจุ้งไม่เอาไปไกล
ไม่พี่เทวหนูเล่นโอ้
ไม่ต้อง
ปิดปากบัวทั้งคู่บอกมันไอ้จุ้งไอ้จุ้ง
กดปิดน้ำพร้อมกัน
อ่ะหนึ่งสองสาม
สองสาม
เนี่ย
โอเค ไม่เชื่อใจแล้วใครจะเชื่อใจจุ้ง
จะเป็นเด็กดี
ไม่แล้ว
อย่าได้ปืนบล็อกอ่ะ
เลย ตามเมื่อกี้เล่นมาถูกทางแล้วอ่ะ
มันเก็บของไงวะเก็บของอะ
ไฟฉายทำอะไรได้วะ ไฟฉายทำอะไรได้วะ
ส่องไฟผีส่องผี
แล้วผีมันจะกลับมาไม่ถึงใช่ปะ
ประมาณนี้
ว่ากล้องดีกว่า
อันนี้อะไรอะ โยนเพื่ออะไรวะ7329 สวย ต้องการผู้ป่วย กูเองผู้ป่วยแป๊บ ลุกขึ้น
มึงว่าใครไม่ได้เป็นมั้ง
เฮ้ยของกูอะไรเนี่ย
เลนไม่เป็นเลนไม่เป็นเลนมั่นใจ
<coughs> พร้อมสแกน
เป็น
อุ้ยอุ้ยมืด อุ้ยตรงนี้มีลูกตา ป่ามึงไม่ซ่า กูอีกแล้วมึงเป็นอะไรกับกูไอ้สัตว์ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย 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 ไม่เอาช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย กูกลัว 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 ไม่เอา ไปไกลไม่เอา ใครไว้สัตว์ กลัวปืนแม่งเลยสัตว์ ใครทำเหี้ยอะไรกลัว
เพราะว่าชักนมตายตรงนี้
ไอ้จุงเป็นอีกปะเนี่ย
สงสัยเหรอ
กลัว
ใช่
สงสัยได้สงสัยได้
พี่เกลปะเนี่ย
ไม่สงสัยได้ไปหาเครื่องสแกน
แต่สมมติ ไม่ชักนมตายตรงนี้
เออสงสัยได้สงสัยได้
เลนมีไอ้นั้นอะ
ไอ้เหี้ย
เครื่องอะไรนั้น
อันนี้เราขอซื้อใจเรนแล้วกันเดี๋ยว protect ให้
เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไร โปรเทคนี่คือ
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย ไอ้นี่อะไรเนี่ยโอ้ยเอาสัตว์ตกใจ เฮ้ยเอา เฮ้ยเพื่อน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  เฮ้ยเพื่อนมาเปิดคุกให้หน่อยเพื่อนเพื่อนติดคุกเพื่อน
มาอยู่ที่กันก็ได้เพจเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนกูติดคุกเพื่อน
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
เกล
เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเพื่อนกูติดเอ้ยก็ปล่อยกูอย่างนี้ก็ได้นะผีทำอะไรกูไม่ได้เหมือนกัน เฮ้ยปล่อยกูอย่างนี้แหละ
ยูโน่ฟังเลยนะ
อันนี้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวออกมา
อันนี้คืออะไรวะ เฮ้ยไม่ต้องปล่อยกู
เนี่ยใครบดมาเนี่ย
มึงปล่อย กูกดผิดกูกดผิดกูไม่รู้คืออะไร ไม่มึงไม่เปิดขังกูขังกูผีมันจะได้ทำอะไรกูไม่ได้อะไร
เกลอะ
ขังกูขังกูขังกู เออผีเปิดประตูไม่เป็นหรอกขังดิ มึงเป็นผีปะเนี่ย
มันขังอ๋อนี่
เออขัง
มันปิดเองเทล
เออมึงปิดดิ
ไม่
กูอยู่อย่างเงี้ยแหละ
กูได้ยินหมดอะพูดอะไรอะ จะไปกระซิบแต่กูก็ได้ยินหมดอะ
กูอยู่อย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ย
ได้อะ
มันเปิดไม่ได้หรอก
ไอ้มาร์ค
ผีเปิดประตูไม่เป็นไอสัตว์หลักการเป็นผีอะ
อ่ะรอดู
สวย หัว ไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงอยู่ไหนกันนะเพื่อน มากูแล้วปืนยิงไม่ออกปืนยิงไม่ออกปืนยิงไม่ออก ปืนยิงไม่ออก ทางตันรอดไปดิไอ้เหี้ย ปืนยิงไม่ออก ค่าสติกูต่ำ แล้วทำไมปืนกูยิงไม่ออก ไอ้กลัวกูกลัว เฮ้ยเกล เฮ้ยกาเลน
เฮียแล้ว
ตอนแรกอยู่กับโอเกล
ไม่เล่นอยู่คนเดียว
ไอเกียวตายแล้ว
เมื่อกี้ทำไมเมื่อกี้กูยิงผีไม่ออกวะ
มันเอา
ยิงกลางคืนไม่ได้ยิงกลางคืนไม่ได้เทลไม่ได้เป็นเทลไม่ได้เป็นเทลไม่ได้เป็น
รู้ได้ไง
เทลไม่ได้เป็นเชื่อเลน เทลมานี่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 อยู่เฉยๆ
รู้ได้ไงแสดงว่ามึงเป็นเหรอเทลเฮ้ย
อะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ
ไอ้ยาร้านนี้มันใส่ความกูนะเนี่ย
เอาก็มึงบอกเหี้ย
สมองหมดนี่ต้องทำไงอ่ะ
เทลอยู่กับเลนนะเทลอยู่กับเลนนะ
ได้เดี๋ยวกินอีก
ฮะ
ฉีดได้เลยป่ะวะ เออสวย เป็นไหมน่ะ
ไม่ได้เป็น
ไอ้จุ้งอีกว่าไอ้จุ้งเล่นอย่างเงียบเลย
เธอต้องซื้อน้ำส้มไปด้วยนะไอ้น้ำส้ม
อะ น้ำส้ม
ไอ้เหี้ย
ซื้อของมาหมดแล้วขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
กูกดลิฟต์อยู่เทล
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเทลมันอยู่ห้องนี้นะ
เอรันเนี่ยนะกลัว ไม่ไปด้วยกันดิ
โอ้ยเหี้ยเลย
เทลอยู่ห้องนี้อยู่ห้อง
ไม่ไปด้วยกันไปด้วยกัน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรวะเนี่ย
คืออะไรวะ
วิสัตว์อะไรกูตกใจหมด
อย่าอยู่แต่ห้องนี้นะอยู่แต่ห้องนี้นะ
เออ
จำหน้ากันมานะสามคนนะโอเค
โอเค ไม่อยากอยู่เลยกลัวการเล่นว่ะ
เนี่ยไอรันไอรัน
ใช้ของขนาดนั้นแหละ
อรันมันเริ่มตีตัวห่างเนี่ย
มันคืออะไรกูยังไม่รู้เลย
อันนั้นไม่เป็นไรเทลมันไม่ตาย
อดีตกูยิงมึงนะ ไหนอ่ะไม่เห็นเพื่อนเลย ทำไมไม่เห็นเพื่อนเลยเห็นตัวดำๆอ่ะ ผีมันเห็นนะเนี่ย เอ้ยการเล่นอยู่ไหนอะ <coughs> การเล่นพูดตลอด การเล่นพูดอะไรมึงพูดดิอลัน อะไรมึงพูด อยู่หน้าร้านค้า มาแล้ว ปลอดภัยเหรอ มันมองเราเต็มเลย อะไรมึงเข้ามาดิอลัน สวย
บอกแล้วมันไม่กล้าฆ่า
เว้ย เอ้ยอยู่กับการเล่นนี่ว่ะเฮ้ยมาซี่เนียนเลยดิ
ไม่กล้าฆ่า
อะไร
สายการเล่นอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ผีมันไม่กล้าฆ่าเว้ยเพราะว่าถ้าฆ่าปุ๊บมันจะแบบมันจะรู้แล้ว อ้าวใส่แล้ว
เว้ยการเล่นมันอยู่ได้นะนี่
นอยนอยจริงเหรอ
สวย
ระวังคนซื้อใจนะไอ้เทล
เออกูยอมเดินซื้อใจกูอยู่แล้วปลอดภัย
มึงอย่าลืมซื้อเนี่ยนะไอ้ที่ฟื้นฟูอะ
บิด
ซื้อ skill ไว้ด้วยนะซื้อ skill ไว้ด้วยนะเราอยู่ห้องเดิมนะโอเคปะ
มอกเรื่อง
ไอ้ที่กูถือนี่มันคือส้นตีนเนี่ยนะ
ทำ quest กันด้วยทำ quest กันด้วยทำ quest ช่วยกันทำ quest ช่วยกันทำ quest
อันนี้อะไรวะ
ฮัลโหลเทลมานี่เอ้ยอารานมาเอ้ยจินจุ้งจินจุ้งมานี่หน่อยดิเอ้ยยูโน่ก็ได้ยูโน่ดีกว่ายูโน่ดีกว่า
ไม่แล้วทำไมไม่ตรวจตัวเองอ่ะการเรียนตรวจไหม
โอ้ยอย่าซื้อเข็มมาอย่าซื้อเข็มมา
อย่านอนนะอย่าเพิ่งนอนนะ
เข็มมันไม่มีแล้วดู การเล่นยาวอ่ะ
อยู่ด้วยกัน3 คนมีมึงอ่ะ
หาเข็มจากไหนอ่ะ
ไม่
ทำ quest อ่ะขอทำ quest อ่ะ
ใช่ปะ ทำแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่ากดยายลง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 
อ๋อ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 
เนี่ยเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเองแป๊บนึงนะ
ไอ้เหี้ยแก่มึงมันนอนให้ยาอะไรมึงอะไรของมึงเนี่ย กินยาเองไม่เป็นเหรอไอ้สัตว์ อันนี้หนึ่ง อันนี้ อะไรเนี่ยโอ้ยอุ้ยกาเลน กาเลนอยู่ไหนกาเลน ใครพูดสิใครพูดสิ โอ้ยเหี้ยได้มาเอากูอีกแล้วกูลืมถือกล้อง โอ้ยเหี้ย
สิ่งที่อะไรอ่ะ
เหี้ยโอ้คู่เดิมเลยมันล็อกยูดป่าวะ ไอ้เหี้ยมันล็อกยูด โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยกูว่าแล้ว
โว้
อีกแล้ว
ไอ้เหี้ยล็อกยูดไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ
ถ้าเกิดตันนั้นนี่บทจินจุ้งออกคนแรกนะว่ามันล็อกประมาณ3ตาติดอ่ะ
มันล็อกยูนะเนี่ย กูเริ่มเล่นไปละเริ่มเล่นไปละ
มันมักซี่ยิงทำไม
เฮ้ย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 
โน่มายิงมันทำไมโน่
เอ้ยยิงทำไม
มาร์คยังงงอยู่
เฮ้ย เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยมาร์ซี่
มันยิงหมดเลย
เอาไอ้เหี้ยมาร์ซี่
มันไม่เชื่อใครแล้วมันไม่
ไอ้เหี้ยมาร์ซี่
มันยิงหมดแล้วมันไม่เชื่อใครมันจะเอาตัวเองรอดแล้ว
โอ้ย
ยิงเหี้ย
ตอนนี้จิ้งจกยิง
โอ้ไอ้จุ้ง ไอ้จุ้งยิงอะไรอะจุ้ง คนดูมึงเห็นไอ้จุ้งยิงไหม